สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เรียนเรื่องการลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักไม่มีการกระจายนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูฟ้านะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูฟ้าอยากได้สมุดสักหนึ่งเล่มมาค่ะเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะไปซื้อสมุดที่ร้านสหกรณ์ของโรงเรียนนะคะ ใครอยากไปกับคุณครูฟ้าบ้างคะ เราไปร้านสหกรณ์โรงเรียนกันเลยค่ะ โหเรามาถึงร้านสหกรณ์โรงเรียนแล้วนะคะร้านสหกรณ์โรงเรียนนะคะมีสินค้ามากมายเลยค่ะนักเรียนดูนะว่าร้านสหกรณ์มีอะไรขายบ้างนะ ตรงนี้เป็นน้ำดื่มนะคะมีดินสออยู่ตรงนี้นะคะมีสมุดอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะมีทั้งสมุดปกแข็งแล้วก็สมุดปกอ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านค้าสหกรณ์นะคะมีสมุดปกอ่อน50เล่มค่ะและก็มีสมุดปกแข็ง20เล่ม ร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะนักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักที่ไม่มีการกระจายค่ะ นักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะเรามาอ่านสถานการณ์พร้อมกันค่ะ ร้านค้ามีสมุดปกอ่อน50เล่ม มีสมุดปกแข็ง20เล่ม ร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่า และมากกว่าอยู่เท่าไร เอ๊ะใครบอกคุณครูฟ้าได้บ้างคะว่าร้านค้ามีสมุดชนิดใดมากกว่าคะ ใบบัวบอกว่า น่าจะเป็นสมุดปกอ่อนใช่ไหมคะที่มีมากกว่าเพราะว่า50มากกว่า20ค่ะ เด็กๆคะเรามาดูกันนะคะว่าทำไมใบบัวถึงบอกว่า50มากกว่า20เรามาลองจัดสื่อเพื่อแสดงจำนวนสมุดปกแข็งและสมุดปกอ่อนกันเลยค่ะ มาดูที่โต๊ะกันเลยนะคะในร้านค้านะคะมีสมุดปกอ่อน50เล่มค่ะนะคะเพราะฉะนั้นครูฟ้าก็จะจัดแผ่นตาราง10นะคะทั้งหมด5แผ่นแบบนี้นะคะแสดง50ค่ะมานับพร้อมกันนะคะ1 10 2 10 3 10 4 10 50ค่ะ และร้านค้ามีสมุดปกแข็งเท่าไหร่นะคะมีสมุดปกแข็ง20เล่มใช่ไหมคะเราก็จะใช้แผ่นตาราง10นะคะกี่แผ่นคะ1 10 2 10นะคะ2แผ่นนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเมื่อเราจับคู่กันนะคะ อันนี้คู่กันอันนี้คู่กันเราก็จะพบว่า50นะคะมากกว่า20ค่ะใครบอกได้นะคะว่า50มากกว่า20อยู่เท่าไหร่คะนักเรียน 50 มากกว่า 20 อยู่เท่าไหร่นะคะ เราทำยังไงคะ เมื่อเราจับคู่กันแล้วนะคะ อันนี้ได้ 2 คู่แล้วนะคะ เราก็จะเหลือส่วนตรงนี้นะคะ เหลือส่วนที่เป็นแผ่นตาราง 10 สีเขียวนะคะ มีเหลือเท่าไหร่คะ 1 10 2 10 30 นะคะ แสดงว่า 50 มากกว่า 20 อยู่ 30 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพพร้อมกันอีกทีนึงนะคะ 50 มากกว่า 20 อยู่เท่าไหร่ จากสถานการณ์นะคะ เรามีสมุดปกอ่อนอยู่ 50 เล่มนะคะ คุณครูฟ้าก็ใช้แผ่นตาราง 10 นะคะจำนวน 5 แผ่นนะคะ มาจัดเรียงแบบนี้นะคะ และมีสมุดปกแข็ง 20 เล่มค่ะ คุณครูฟ้าก็จัดแผ่นตาราง 10 ได้แบบนี้นะคะ จากเดิมเราก็จะใช้การจับคู่นะคะ แบบ 1 ต่อ 1 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าส่วนที่มากกว่าคือเท่าไหร่นะคะ หรือนักเรียนก็จะสังเกตว่าถ้าเราต้องการจะหาว่า 50 มากกว่า 20 อยู่เท่าไหร่เนี่ย เราก็อาจจะหาได้จาก วิธีอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ เราก็จะใช้การลบนะคะ โดยเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงคะจำนวนใดควรเป็นตัวตั้งดีคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 50 ควรเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนที่มากกว่านะคะ แล้วเราก็เทียบกับ 20 นะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยกว่าเนี่ยควรเป็นตัวลบค่ะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะก็คือ 50 ลบด้วย 20 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เอ๊ะเราหาผลลบได้ยังไงคะนักเรียน จากภาพนะคะ นักเรียนก็อาจจะดูว่าส่วนที่มากกว่าคือเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็คือเท่าไหร่คะ ซึ่งก็คือ 1 10 2 10 30 นะคะ ก็คือ 30 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 50 ลบด้วย 20 เท่ากับ 30 ค่ะ เราสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราก็สรุปคำตอบได้ว่ามีสมุดปกอ่อนมากกว่าสมุดปกแข็ง 30 เล่มค่ะ เก่งมากเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ข้อนี้ก็คือ 54 ลบด้วย 50 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอ๊ะเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพร้อมกันว่าจำนวนใดคือตัวตั้งคะ 54 คือตัวตั้งค่ะ และจำนวนใดคือตัวลบคะ 50 คือตัวลบนะคะ เอ๊ะเราหาคำตอบยังไงคะแก้วตา แก้วตาบอกว่าแก้วตาขอจัดมัดไม้นะคะ แสดงตัวตั้งนะคะหรือ 54 ค่ะ แก้วตาจัดมัดไม้ได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ 1 10 2 10 30 40 50 นะคะ 50 กับ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย กับ 4 หน่วยนะคะ แสดง 54 ค่ะ ลบด้วย 50 นะคะ แสดงว่าเราก็จะต้องเอาออก 50 ค่ะ เราออกไปเลยนะคะ 50 ค่ะ นะคะนี่ก็คือ 50 ที่เราออกนะคะ แสดงว่าเราเหลือมัดไม้เท่าไหร่คะ เรามานับพร้อมกันนะคะ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย เราเหลือมัดไม้นะคะ 4 หน่วยค่ะ ดังนั้นนะคะ 54 ลบด้วย 50 เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะ แก้วตา เอ๊ะมีนักเรียนคนไหนที่หาผลลบด้วยวิธีอื่นอีกคะ ใบบัวใช่ไหมคะ ใบบัวบอกว่าใบบัวขอใช้เส้นจำนวนค่ะ นะคะ โดยที่ใบบัวจะใช้การนับต่อนะคะจาก 50 นะคะ ไปจนถึง 54 ค่ะ เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ 51 52 53 54 ค่ะ เอ๊ะเรานับไปทั้งหมดกี่ครั้งคะนักเรียน เรานับไปทั้งหมด 4 ครั้งใช่ไหมคะ แสดงว่า 54 ลบด้วย 50 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะใบบัว นักเรียนคะ หลังจากที่คุณครูฟ้าได้สมุดแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะไปยืมหนังสือค่ะที่ห้องสมุดค่ะนักเรียน นักเรียนไปเป็นเพื่อนคุณครูฟ้านะคะ เราไปห้องสมุดกันเลยค่ะ โอ้ห้องสมุดมีหนังสือหลายประเภทเลยนะคะ มีสารคดีนะคะ มีนิทาน มีการ์ตูนค่ะ หนังสือสารคดีนะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่มุ่งให้ความรู้กับผู้อ่านค่ะ ส่วนหนังสือนิทานนะคะ กับหนังสือการ์ตูนก็จะให้ความเพลิดเพลินนะคะ เป็นการบอกเรื่องเล่าต่างๆนะคะ หนังสือการ์ตูนก็จะมีภาพเยอะหน่อยค่ะนักเรียน เพื่อนๆเรานะคะ ก็ชอบอ่านหนังสือกันมากเลยนะคะ เด็กๆชอบอ่านหนังสือกันไหมคะ แก้วตาบอกว่าแก้วตาชอบอ่านหนังสือนิทานในห้องสมุดนะคะ มีนิทาน 39 เล่มค่ะ ส่วนใบบัวนะคะ ใบบัวชอบอ่านหนังสือสารคดีค่ะ ในห้องสมุดมีหนังสือสารคดี 12 เล่มค่ะ ต้นกล้าก็เลยอยากรู้ว่า ระหว่างหนังสือนิทานกับหนังสือสารคดีเนี่ย มีหนังสือประเภทใดมากกว่าคะ ใครช่วยต้นกล้าหาคำตอบได้ไหมคะนักเรียน เราจะหาคำตอบด้วยวิธีไหนดีคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องลองมาจัดตัวนับดีไหมคะ แสดงจำนวนหนังสือสารคดีกับหนังสือนิทานค่ะ เรามีหนังสือนิทาน 39 เล่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้แท่ง 10 ทั้งหมดเท่าไหร่แท่งคะ 3 แท่งกับอีก 9 หน่วยนะคะ 30 กับ 9 หน่วยนะคะ แสดง 39 ค่ะ มีหนังสือสารคดี 12 เล่มค่ะ เราก็จะจัดตัวนับโดยใช้แท่ง 10 1 แท่งกับอีก 2 หน่วยนะคะ 1 10 กับ 2 หน่วยนะคะ แสดง 12 ค่ะ แสดงว่า หนังสือนิทาน 39 เล่มกับหนังสือสารคดี 12 เล่ม หนังสือชนิดใดมากกว่าคะ เก่งมากเลยค่ะ หนังสือนิทานมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่า 39 นะคะ มากกว่า 12 ค่ะ แล้ว 39 มากกว่า 12 อยู่เท่าไหร่คะนักเรียน เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาได้อย่างไรคะว่า 39 มากกว่า 12 อยู่เท่าไหร่ จำนวนใดควรเป็นตัวตั้งดีคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ตัวตั้งก็ต้องเป็น 39 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 39 มากกว่า จำนวนใดควรเป็นตัวลบคะ 12 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 12 เป็นจำนวนที่น้อยกว่านะคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือ 39 ลบด้วย 12 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะว่า 39 มากกว่า 12 อยู่เท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะใช้การจับคู่นะคะ โดยครูฟ้านะคะก็จะจับคู่แท่ง 10 1 แท่งกับแท่ง 10 อีก 1 แท่งนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ แต่ครูฟ้าจะขอเปลี่ยนเป็นใช้สีเทาแทนนะคะ และ หน่วยอีก 2 หน่วยนะคะ จับคู่กันค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า 39 นะคะ มากกว่า 12 อยู่เท่าไหร่คะ 2 10 กับ 7 หน่วยค่ะ หรือ 27 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 39 ลบด้วย 12 นะคะ เท่ากับ 27 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบด้วยวิธีอื่นนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ มาช่วยในการหาคำตอบค่ะ เรามาดูกันนะคะ 39 ลบด้วย 12 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มี 39 เป็นตัวตั้งนะคะ มี 12 เป็นตัวลบค่ะ เราก็จะมาเขียนความสัมพันธ์นะคะ เราลองดูว่า ส่วนย่อยของ 39 ควรจะเป็นอะไรดีคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหาคำตอบ นักเรียนอาจจะใช้ 39 เขียนส่วนย่อยเป็น 30 กับ 9 ก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ 12 เราก็จะแยกเป็น 10 กับ 2 นะคะเราจะหาผลลบยังไงคะ เราลองดูนะคะ 30 กับ 9 ลบด้วย 10 กับ 2 นะคะ เราก็จะนำ 9 ลบกับ 2 ก่อนนะคะ ได้เป็น 9 ลบด้วย 2 เท่ากับ 7 นะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะนำ 30 ลบด้วย 10 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 20 นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ ผลต่างของ 39 กับ 12 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็จะนำ 20 กับ 7 มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 27 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ 39 ลบด้วย 12 ค่ะ เท่ากับ 27 ค่ะ เก่งมากเลยนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือ 86 ลบด้วย 83 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ออมสินใช้วิธีอะไรคะในการหาผลลบของ 86 ลบด้วย 83 เท่ากับเท่าไหร่ ออมสินบอกว่าออมสินอยากใช้การนับถอยหลังค่ะ โดยเริ่มจาก 86 นะคะ นับถอยหลังทีละ 1 ค่ะ ไปจนถึง 83 ค่ะ เรามาลองนับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะจาก 86 นะคะ นับไปถึง 83 ค่ะ จะได้ 85 84 83 แล้วนับไปทั้งหมดเท่าไหร่ครั้งคะ 3 ครั้งใช่ไหมคะ ดังนั้น 86 ลบด้วย 83 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะออมสิน มีนักเรียนคนไหนที่หาคำตอบด้วยวิธีอื่นอีกไหมคะ ขุนครับ ขุนใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบครับ ขุนบอกว่าขุนใช้การนับต่อจาก 83 ไปจนถึง 86 ค่ะ ขุนใช้การนับต่อทีละ 1 นะคะเด็กๆ จาก 83 ไปจนถึง 86 เรามานับต่อพร้อมกันเลยนะคะ จาก 83 ก็จะได้เป็น 84 85 86 ค่ะ คุณนับไป 3 ครั้งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น 86 ลบด้วย 83 นะคะ จะเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะครับขุน นักเรียนคะวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อะไรกันคะนักเรียน วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักค่ะ ซึ่งนักเรียนอาจใช้วิธีที่หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้การเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะใช้การเอาออกนะคะ แล้วหาจำนวนที่เหลือนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้การนับต่อ ใช้การนับถอยหลังนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ จบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะคุณครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลลบของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้คุณครูฟ้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ววันนี้คุณครูมีชิ้นงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 112 ถึง 114 แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ